อ่ะเราออกมาจากตลาดเก่าหัวตะเข้ตรงที่จอดรถเรามาแล้วนะ เมื่อกี้นี้เราต้องหยุดถ่ายทอดสดไป กระทันหันนะเพราะว่าเดินผ่านร้านที่เขาเปิดเพลงนะฮะกลัวว่า เดี๋ยวเสียงเพลงมันจะเข้าไปในวิดีโอแล้ววิดีโอจะ ติดลิขสิทธิ์เนาะ ก็เลยกดหยุดไปชั่วคราวยังไม่ได้ทักทายกับแฟนด้วยนะฮะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะฮะตอนนี้ ก็ถ่ายต่อออกมาจากที่จอดรถนั่นแหละเนาะ ขยับมาจากที่จอดรถไกลจากเสียงเพลงมาหน่อยประมาณสัก10 เมตรเนาะ แล้วก็กำลังมุ่งหน้าไป ผ่านวิทยาลัยช่างศิลป์นะครับ ที่เห็นข้างหน้านั้นเป็น ทางรถไฟสายตะวันออกนะฮะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่รถไฟจากภูตาหลวงที่จะวิ่งเข้ากรุงเทพกำลังจะเข้าสู่สถานี หัวตะเข้พอดีนะฮะ ระหว่างเรากับรถไฟนะฮะ คาดว่ารถไฟยังไม่มานะฮะรถไฟยังไม่มานะฮะตอนนี้ก็ อยู่ข้างหน้านั่นนะฮะ วัชรพลนาจารย์มาแล้ววันนี้ เมื่อวานนี้วัชรพลนาจารย์ก็ถามว่าใช้กล้อง ถ่ายภาพในการถ่ายทอดสด หรือว่า ใช้อะไรถ่าย ผมใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะเครื่องละไม่กี่พันนะฮะ เครื่องละ กี่บาทดีตอนนั้นซื้อ 4,500 บาทเนาะ ยี่ห้อเรียวมีเนาะ แล้วก็ใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตของ My by Cat My 4G Speedver <laughs> อันนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะ อันนี้นะฮะ รถไฟสายตะวันออกอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ เรากำลังมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเพราะว่ารถกำลังวิ่งมาจากทางทิศตะวันออกนะชัดเจนดีนะฮะ อันตอนนี้เวลา 18:45 น.แล้วมั้ง ก็ เราจะไป โอ้โหเนี่ยมี รถไฟ ที่มาจากกรุงเทพนะเห็นปะ เข้าสู่สถานีรถไฟหัวตะเข้มาพอดีเลย แสดงว่ารถไฟที่ไป <coughs> ที่มาจากภูตหลวงนี่เข้า หรือยัง พอดีมันมีรั้วกั้นอยู่มันไม่สามารถที่จะไปใกล้ๆได้เนาะ จอดตรงนี้ ดูบรรยากาศได้ไหม หรือว่ายังไง พอดีมีรถไฟมาไงเราก็อยากถ่ายให้เห็นบรรยากาศรถไฟที่มาจากกรุงเทพนะ เข้าสู่หัวตะเข้ละ น่าจะเป็นเที่ยวที่ออกจาก กรุงเทพนะ17เท่าไหร่อ่ะ 17:40 ใช่ไหม มันจะมาถึงตรงนี้ประมาณ 18:41 โอ้มาแล้วเห็นไหม ดู รถไฟก่อนฮะ รถไฟกำลังจะออกจากสถานีรถไฟหัวตะเข้แล้วนะฮะ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่ไปปราจีนบุรีนะไปถึงปราจีนบุรีประมาณ สองทุ่มครึ่งนะฮะ สองทุ่มครึ่ง ส่วนเที่ยวที่มาจากภูตหลวงคาดว่าน่าจะไปแล้วนะ ไม่เป็นไร เราถ่าย ขบวนที่มาจากกรุงเทพนะออกจากกรุงเทพ 17:40 น.เวลานี่โดยประมาณนะผมไม่ทราบนะ มาถึงนี่ประมาณ 18:40 น.ไปถึงปราจีนบุรีนะ มาแล้ว รถไฟนะ โอ้โหขบวนยาวทีเดียวนะ กรุงเทพปราจีนบุรีนะครับไปถึงปราจีนบุรีก็ 20:32 น.นะโดยประมาณนะนี่นะโอ้ ผู้โดยสารก็นั่งกันชิวๆเลยนะสบายๆนะโอ้ขบวนยาวทีเดียวนะฮะ ต้องระวังนะพอดี อยู่ใกล้รถไฟเนี่ยก็ไม่แน่นะ เพราะบางทีมีผู้โดยสารเนี่ย กินลิโพเนี่ยเพียงลิโพออกมาจาก รถไฟอ่ะโดนเราได้เหมือนกันนะ บรรยากาศดีตอนเย็นอ๋อใช่ครับวัชรพลอาจารย์นะบรรยากาศดีฮะนี่ นะ เอากัน บรรยากาศได้อย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน พูดให้ฟังง่ายๆก็แล้วกันก็คือใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อเรียวมีเนาะ ราคาซื้อตอนนั้นเมื่อประมาณปีที่แล้วก็ 4,500 บาท แล้วก็ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะเชื่อมต่อเน็ตด้วยเครือข่ายโทรศัพท์ ของ My by Cat My 4G Speed เวอร์ 7 วันนะ เน็ต4 GB นะ ก็ 7 วันนี้ก็ ราคา 35 บาท จากราคาปกติ 69 บาทมั้ง รวมแวตแล้วก็ประมาณ 37-38 บาทนั่นแหละ แต่ก็คุ้มอยู่นะ ก็ถ่ายกันมันอย่างนี้แหละเพราะว่ามีเน็ตเร็วๆอย่างนี้เวลาถ่ายออกมาเนี่ยตามที่ผมบอกนะ เวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยถ้าเป็นการถ่ายทอดสดนะไม่ได้หมายถึงว่าการใช้งานนะ ถ้าเป็นการถ่ายทอดสดเนี่ย มันจะเกี่ยวกับความคมชัดของมือถือด้วยหนึ่ง เกี่ยวกับ อะไรล่ะเรียก เกี่ยวกับ เครือข่ายของผู้ให้บริการหนึ่งเกี่ยวกับแพ็กเกจที่เราใช้หนึ่งแล้วก็ เกี่ยวกับสถานที่คือหมายถึงว่าเกี่ยวกับพื้นที่ที่เราอยู่ก็คือหมายถึงว่าสมมุติผมอยู่ตรงเนี้ยมันอาจจะ ชัดในระดับหนึ่งแต่ไปอยู่อีกที่หนึ่งแม้จะเป็นเครือข่ายเดียวกันมันอาจจะมีสัญญาณที่ชัดมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันหรืออาจจะเท่ากันก็ได้เพราะว่ามันขึ้นกับเสาส่งด้วยเนาะตามหลักการง่ายๆก็ตามนั้นแหละเนาะ แต่ทีนี้เนี่ย ผมจะไม่บอกว่าเครือข่ายไหนดีหรือไม่ดีอะไรยังไงเนาะ ก็คือผมอยู่ตรงเนี้ย ท่านก็เห็นอยู่นี่ว่าตอนนี้ผมถ่ายทอดสดเนี่ย มันก็คืออย่างนี้แหละแต่ถามว่ามันจะชัดเหมือนกับเวลาเราถ่ายด้วยมือถือหรือว่ากล้องดิจิตอล SLR หรือว่ากล้อง mirrorless ไหม แต่สัญญาณน่ะมันก็ตามเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั่นแหละมันจะไป 100% แบบอย่างนั้นไม่ได้แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายขนาดไหนก็แล้วแต่เนาะ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ชัด ถ้าเราใช้ speed เร็วๆมันก็ชัดโอ้ผมชอบบรรยากาศอย่างนี้มากเลย โอ้ แสดงว่ารถไฟจากภูตหลวงไปแล้วมาไม่ทันเราไป เดินอยู่ที่ ตลาดเก่าหัวตะเข้อยู่แต่ก็ไม่เป็นไร เราถือว่าเราก็ มันจะไปได้ ตามใจ 100% มันเป็นไปไม่ได้หรอก เนาะ เราบางทีเราเดินไปเดินมา ตามที่บอกแหละ อาจจะทักทายคนนู้นบ้างคนนี้บ้างเนาะ ตามภาษา คนที่ เจอกันทักทายกันเนาะ ว้า <laughs> เซละ มือยังไม่นิ่งมาแล้วฮะ รถ ก็ มันจะทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะทุ่มหนึ่ง น่าจะ 18:50 น.แล้วมั้งตอนนี้เนาะ น่าจะทุ่มหนึ่ง
ต่อ
เออ
ไปไหนมา
ใช่
ต่อเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อนึกว่าต่อ
ไม่ ถือว่าอยู่
ถ่ายไหมต่อ
อ๋อไม่อ๋อนั่นรถไฟพุทธหลวงเหรอ ใช่เปล่า ไม่ใช่นะรถขบวนสินค้านะฮะ รถขบวนสินค้า พี่แกก็ทักผมก็ว่า ผมก็คุ้นๆผมก็นึกว่าคนรู้จัก คือเขาก็ทักเราผิดเราก็ บอก ก็ <laughs> เขาทักชื่อเรา ไม่ถูกด้วยก็แสดงว่าเขาทักเราผิดแล้วแหละ อันนี้เป็นรถขบวนสินค้านะฮะ บรรยากาศดีนะฮะบรรยากาศดี วันนี้ก็ รถขบวนสินค้าก็ กำลังวิ่งผ่านสถานีรถไฟหัวตะเข้นะฮะ โรงเรียนพจน์พิทยพยัตนะครับ กรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็ รถไฟกำลัง วิ่งผ่าน สถานีรถไฟหัวตะเข้นะครับ มุ่งหน้าไปทาง ป้ายหยุดรถพระจอมเกล้านะฮะ เขาจอดที่นี่ไหม ไม่จอดนะฮะรถไฟก็วิ่งผ่านไปเลยนะฮะเพราะว่าเป็นรถขบวนสินค้านะฮะ ไม่มีผู้โดยสารขึ้นลงอยู่แล้ว อันนี้สถานีรถไฟหัวตะเข้นะฮะ ยังมีขบวนที่จะต้องวิ่งออกมาจากกรุงเทพไป ฉะเชิงเทราที่จะผ่านสถานีหัวตะเข้นี้อีกหนึ่งขบวนนะฮะสำหรับขบวนขาออกจากกรุงเทพเนาะ จะมาถึงตรงนี้ก็ประมาณทุ่ม ออกโน่น 18:25 ถึงตรงนี้ก็ประมาณ 18:25 นั่นแหละโดยประมาณเนาะ เอาละครับ บรรยากาศยามเย็นๆอย่างนี้นะก็ เป็นการ ออกมาถ่ายทอดสดเพื่อที่จะได้มีอะไร พูดคุยกันกับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมนะ ตัวเราเองเราก็ได้ มาพบปะ กับเพื่อนๆทาง การถ่ายทอดสดนะเนาะ จริงๆก็นี่พยายามเอาปากเข้ามาพูดใกล้ โทรศัพท์มากที่สุดแล้ว เพื่อที่จะให้มันกลบเสียง ของเครื่องยนต์เนาะ นี่นะฮะก็คือ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ ถนนฉลองกรุงนี่ก็ต้องรอให้ รถไฟ ผ่านไปซะก่อนนะครับเพราะว่า รถไฟนี่ก็ เป็นจุดตัดที่ตัดกับถนนฉลองกรุงตรงข้างหน้านะฮะ นี่ท้ายขบวนนะเนี่ย มาแล้วโอ้โห นักบิดนะ ผ่านไปแล้วฮะก็ ถนนข้างหน้านี่คือถนนฉลองกรุงนะครับถนนฉลองกรุง เดี๋ยวเรารอให้รถซาก่อนนะฮะ นี่นะฮะ เอาละครับผม ขออนุญาตนะฮะขออนุญาต สิ้นสุดการถ่ายทอดสด ในเทปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามได้ ในช่อง YouTube หรือว่า กดไลค์กดแชร์ในช่อง Facebook ได้หรือว่าเข้ามาพูดคุยกันได้นะ อันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะเราก็ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในการถ่ายทอดสด ในเทปต่อไปนะฮะ ตรงนี้ เขาเรียกว่าฉลองกรุงซอยหนึ่งนะหรือว่าถนนคุณหญิงเยี่ยมนะถ้าตรงไปนะซ้ายนี่ไปหัวตะเข้ขวานี่ไปนิคมลาดกระบัง รถกำลัง <coughs> วิ่งข้ามผ่าน <coughs> ทางรถยนต์อยู่ไอ้ทางรถไฟ โอเคครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านนะฮะ ขออนุญาตก่อนนะครับไปกันก่อนนะครับผมสวัสดีครับ รถมันออกันไง